My Secret Sense of Visual เป็นภาพนี้ละกัน เป็นภาพตอนที่แจ็คกี้รับปริญญา ซ้อมเซลฟี่กับทุกๆคนที่มาในงานรับปริญญาวันนั้น ก็พยายามหามุมกล้องที่มันสามารถรับหน้าได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีการซ้อม และนี่ก็คือ result นะฮะ หลายๆคนอาจจะไม่คิดว่าแจ็คกี้มีการซ้อมเซลฟี่ด้วยอะไรอย่างงี้ ภาพไหนอีกที่อยากจะเปิดให้ดู เป็นภาพที่ดูแล้วนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นดีกว่า หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น อย่าเพิ่งตกใจนะครับ นี่ เป็นภาพของแจ็คกี้ตอนที่ไปงานอีเวนท์ที่ M-Sphere แล้วก็ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าแจ็คกี้ป่วย เพราะว่าวันนั้นผมแอบใส่สุดเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเราอยากจะให้แบบคน enjoy happy อะไรเงี้ย ก็พยายามทำตามหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด ผลลัพธ์ก็คือเข้าโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นความลับของแจ็คกี้หนึ่งอย่างที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ คงจะเป็นภาพในแฟนคอน คิดว่ามันจะมี visual ที่น่าจะเซอร์ไพรส์คนดูทุกๆคน แจ็คกี้แล้วก็ทีมจะสร้างสรรค์มันออกมาแบบอย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเจอกับแจ็คกี้ที่ แจ็คกี้ The First Fan Con The Sense of Feeling นะครับ